เกียรตินิยมอันดับสองรัตนชัยก่อวง ปรินาตราบดีณชนนท์พรหมประสิทธิ์ อานันท์ภาวะไพบูลย์ฟิสิกส์อุตสาหกรรมและอุปกรณ์การแพทย์กชกรคอวุฒิวัฒน์กนกพรสุธรรมรสกมลชนกพงษ์ทวีกรนิภาชูเสือเหิงกฤตภาสโกวิทกฤตพรปานเจริญว่าที่ร้อยตรีหญิงกฤษราพรวรงค์กวิศรารักษ์วีรธรรม กาญจนินแสงรุ่งเรือง กาญจนาหินภู การธีราม่วงชู กิจจาเขียวสลุง แก้วนพรัตน์ทดแทน ขวัญชนกฤทัยสุจริตกุล คุณากรวรรณดิต จตุพลโพธิสิริ จตุรพลสุขวัฒนะ จักกริดมากปริจักรพงษ์ช่วยหนู จักรินอุตรนาถจามจุรีล่าเกิด จิราพร พงศรี จุธารัตน์รุ่งสัง เฉลิมพัฒน์เลี้ยงรักษา ชดากรสุภาชัยกิจ ชนุตพรทิพรัตน์ ชมพูนุชนิยมสุข ชยุทธชัยมงคล ชินเทพงามกมลชัย เชษฐศินีนกอยู่ว่าที่ร้อยตรีหญิงณัฐพันธ์บุญเสริมณัฐกรพลอยสวยงามณัฐพงษ์แผนคำณัฐพรเอี่ยมพร พิชาวันไกรสิทธิ์ เต็มสิริพานุมาตรธนพันธ์ประทุมมาศทัศพิชากุลชาติ ธนาพรเนียมกลัด นันทัชพรนายานันท์ปนดรวมพลประชารักษ์รัตนธรรม ประภาพรศรีว่าสะสม ประภาวดีศรีสว่างว่าที่ร้อยตรีปริญญาวิชุตเวชปริชาติมีวงวัฒน์ ปิยพรสุชัยสวรักษ์ปิยพร
เลยไปแล้วอะดิ
ชาญวาปี
ไม่ก็ยังไม่ถึง
พลวัฒน์เพทายบำเพ็ญพัสกรผ่องใจ พัฒหน่อแก้วพัชรินคำกอง
นี่คนนี้เปล่าเนี่ย คนเนี้ย
ภูนทรัพย์เอี่ยมอ่อน เพ็ญวิสุทธ์สาครน้อย
คนนี้ ที่เขาถอยไปแล้วเนี่ยนี่ไง
ภูมิพัฒน์เอี่ยมบุญนันท์มนัสนันท์ภูมิชัยธีระยาปีเจ๊สละแม
เออนี่คนนี้
รัตนาพรชัยรัตน์รุ่งทิพย์เขียวคำ เรืองวิทย์มีประเสริฐกุล
มันสะบัดทีคุยไปเลยมึง
เลอพงศ์ศิลปะแท้ วรพัฒน์กิจวัฒนากุล
เดินสะบัดทีคุยไปเลย
วัชรวีธีระสมสวัสดิ์ วินัยเดชแก้ว วิภาเกิดสวัสดิ์ วิภาวีนามกร ศักดิ์สอนมงคล สมพันธ์มอยเชื้อ สรทันสานุพงศ์ สัชชุสิทธการ ว่าที่ร้อยตรีสาธิตปานสมุทร ศรีนครปานอำพันธ์ สุดารัตน์ใจซื่อ สุดารัตน์มีกิ่ง สุทธิพรคณวงศ์ สุพัฒน์เมธารักชีพ สุพรรษาเตี้ยเพชร สุภานีพิมพ์โพกลาง สุภารัตน์จันทนา สิริพรเทพเสา สุวลักษณ์ปิยพงศ์ อนุสรามูลชัยสุข อภิวัชชัยเดช ว่าที่ร้อยตรีอภิสิทธิ์มีสุข อรการเชียนพันพงศ์ อรไพลินวิริยกิจพัฒนา อรรัตน์ตะวันทรงอัคนิตมิทรัพย์
เดินกันไม่ทัน
อมิกายอดกันที ลงศักดิ์สกุลรุจา สาขาวิชา